สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Pale Cocoon กันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกอนาคตที่ประวัติศาสตร์และอารยธรรมของเหล่ามวลมนุษยชาติที่สั่งสมมาอย่างยาวนานหลายชั่วอายุคนนั้นได้เลือนหายไปจนหมดเหลือทิ้งไว้แค่เพียงความน่าฉงนให้คนรุ่นใหม่ได้แคลงใจว่าเหตุใดเหล่ามนุษย์นั้นจึงต้องมาอาศัยอยู่ในสิ่งปลูกสร้างขนาดมหึมาที่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศอย่างโดดเดี่ยวโดยที่ท้องฟ้าและแสงแดดอันแสนอบอุ่นนั้นถูกแทนที่ด้วยแสงไฟนีออนอันเย็นเยือกและโครงเหล็กอันแข็งก้าวที่คอยคุ้มกะลาหัวหล่อเลี้ยงให้เหล่ามนุษย์ยุคใหม่นั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้และเพื่อหาคำตอบให้กับเรื่องทั้งหมดนี้ทางรัฐบาลจึงได้ก่อตั้งกรมรื้อฟื้นประวัติศาสตร์ขึ้นมาโดยมีเด็กหนุ่มที่ชื่อว่ายูราเป็นคนคอยเก็บกู้ข้อมูลต่างๆจากโลกยุคเก่าที่หลงเหลืออยู่ในเทคโนโลยีโบราณอันคร่ำครึที่ใช้เลขฐานสองเป็นหลักและคอยนำเอาข้อมูลเหล่านั้นที่ถูกค้นพบมาร้อยเรียงประติดประต่อเข้าด้วยกันเสมือนเป็นดั่งการต่อจิ๊กซอว์เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดของประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมเลือนแต่ทว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานวันเข้าความหวังที่เหล่ามนุษยชาติยุคใหม่นั้นจะได้ประจักษ์เห็นถึงความจริงมันก็ยิ่งเลือนลางมากขึ้นเรื่อยๆเพราะถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะสามารถเก็บกู้ข้อมูลใหม่ๆมาได้มากแค่ไหนก็ตามแต่มันก็ไม่มีข้อมูลใดเลยที่จะสามารถเชื่อมโยงและบอกให้พวกเขารู้ได้ว่าสถานที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ณตอนนี้มันคือที่ใดและเหตุใดเหล่าบรรพบุรุษของพวกเขาจึงได้นำพวกเขามาปล่อยทิ้งเอาไว้ที่นี่จนกระทั่งในวันหนึ่งยูราได้บังเอิญไปเจอกับคลิปวิดีโอปริศนาของหญิงสาวคนหนึ่งเข้าแต่ด้วยความที่คลิปวิดีโออันนี้นั้นมันเป็นข้อมูลเก่าที่ถูกหมักหมมมาเป็นเวลานานจึงทำให้ข้อมูลต่างๆที่อยู่ภายในคลิปนั้นได้รับความเสียหายไปค่อนข้างมากยูราจึงได้ไปขอให้ริงโกะเพื่อนสนิทสมัยเด็กของเขาที่ซึ่งทำงานอยู่ในแผนกวิเคราะห์ข้อมูลช่วยตรวจสอบสิ่งต่างๆที่อยู่ในคลิปอีกแรงหนึ่งเพราะสิ่งของหรือวัตถุต่างๆที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอนั้นมันล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยสิ่งที่พวกเขาทั้งคู่นั้นไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างเช่นหนังสือเล่มที่หญิงสาวปริศนาในคลิปกำลังถืออยู่เพราะตามที่พวกเขาเข้าใจวัตถุที่เรียกว่าหนังสือนั้นมันควรจะมีแค่ตัวอักษรหรือภาพเท่านั้นซึ่งหนังสือเล่มที่พวกเขากำลังเห็นอยู่นั้นมันดูแตกต่างออกไปจากเล่มอื่นๆอย่างสิ้นเชิงซึ่งการค้นพบในครั้งนี้มันทำให้ยูราตื่นเต้นกับสิ่งแปลกใหม่ที่เขาได้พบเห็นเป็นอย่างมากและนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมายูราเขาก็เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการเก็บกู้ข้อมูลของคลิปวิดีโอนั้นวันแล้ววันเล่าด้วยแรงปรารถนาอันแรงกล้าที่โหยหาอยากจะรู้ว่าแท้จริงแล้วเนื้อหาใจความที่อยู่ในคลิปวิดีโอนั้นมันคืออะไรกันแน่ทว่าในทางกลับกันการที่ยูรานั้นได้ทำงานหามรุ่งหามค่ำทุ่มเทเวลาทั้งหมดที่มีไปกับการสืบค้นข้อมูลมันทำให้ริงโกะที่แอบชอบเขาอยู่นั้นรู้สึกว่าในตอนนี้ยูราเขากำลังได้ค่อยๆออกห่างไปจากเธอมากขึ้นเรื่อยๆเสมือนเส้นใยความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอนั้นกำลังค่อยๆขาดรอนลงไปทีละน้อยโดยที่ทางยูรานั้นไม่เคยได้สังเกตเห็นเลยกระทั่งในวันหนึ่งขณะที่ยูรากำลังพยายามกู้คืนข้อมูลคลิปวิดีโอของหญิงสาวปริศนาเหมือนอย่างเช่นเคยอยู่นั่นเองทางเบื้องบนที่เริ่มถอดใจในการฟื้นฟูประวัติศาสตร์ก็ได้พูดจาตัดพ้ออย่างสิ้นหวังกับยูราไปว่าบางทีข้อมูลที่พวกเขาได้ทุ่มเทรวบรวมมาทั้งชีวิตนั้นมันอาจจะเป็นแค่เรื่องโกหกโดยที่ความจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้มีท้องฟ้าหรือพื้นหญ้าเหมือนอย่างที่บันทึกได้กล่าวเอาไว้ก็เป็นได้ซึ่งคำพูดเหล่านั้นมันทำให้ยูราได้ฉุดคิดถึงคำพูดของริงโกะที่เคยพูดกับเขาเอาไว้เมื่อสมัยก่อนโดยที่เธอนั้นได้บอกกับยูราว่าสมัยที่เธอยังเป็นเด็กนั้นคุณย่าของเธอมักจะเล่าเรื่องราวชีวิตของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่บนผิวโลกให้เธอฟังอยู่เสมอๆโดยที่พวกเขาเหล่านั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างอิสระไร้ซึ่งกรงเหล็กที่ปิดกั้นพวกเขาออกจากท้องฟ้าและสามารถหายใจได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเครื่องปรับสภาพอากาศแต่ทว่าด้วยมลพิษและยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นต้องพากันอพยพมาอาศัยอยู่ในโลกกรงเหล็กแห่งนี้ซึ่งก็มีกลุ่มคนบางส่วนที่ไม่สามารถทำใจยอมรับความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้และยังคงถวิลหาการได้ใช้ชีวิตอยู่บนผิวโลกซึ่งคุณยายของเธอเองก็เป็นหนึ่งในคนแบบนั้นกระทั่งในวันหนึ่งคุณยายของลิงโกะเธอได้ตัดสินใจที่จะปีนกลับขึ้นไปยังผิวโลกเพื่อหวังที่จะได้เห็นท้องฟ้าอีกสักครั้งแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วเธอก็ไม่สามารถไปถึงอย่างที่นั่นได้และต้องพลัดตกลงมาตายยังสถานที่ที่ริงโกะกับยูรากำลังนอนพูดคุยกันอยู่ตรงนี้ซึ่งด้วยเหตุนี้เองทางริงโกะจึงอยากให้ยูราตัดใจจากโลกที่เขาเห็นจากข้อมูลภาพไปซะเพราะไม่ว่ายังไงมนุษย์ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไร้ซึ่งเครื่องปรับสภาพอากาศและต่อให้ยูรานั้นจะค้นพบข้อมูลใหม่ๆหรือเข้าใจมันมากแค่ไหนก็ตามแต่เขานั้นก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงความจริงที่เกิดขึ้นกับโลกได้อยู่ดีเพราะด้วยความที่ริงโกะเธอนั้นทำงานอยู่ในแผนกวิเคราะห์ข้อมูลมันจึงทำให้เธอรู้ดีว่าแท้จริงแล้วมนุษย์ก็คือต้นตอของเรื่องทั้งหมดและเป็นคนทำลายดาวแม่ด้วยน้ำมือตนเองซึ่งเธอนั้นเบื่อหน่ายเต็มทนและไม่อยากที่จะต้องมารับรู้ถึงความโง่เขลาของเหล่ามนุษย์ในอดีตมากไปกว่านี้อีกแล้วและบางทีไอ้ข้อมูลพวกนั้นมันไม่ควรจะถูกขุดขึ้นมาเพื่อศึกษาเลยด้วยซ้ำแต่ทว่าในทางกลับกันถึงแม้ว่ายูรานั้นเขาจะรู้เรื่องพวกนี้อยู่เต็มอกอยู่แล้วแต่ภายในใจลึกๆเขาก็ยังคงแอบหวังให้สถานที่ที่เขาเห็นในข้อมูลภาพเหล่านั้นยังคงหลงเหลืออยู่ณที่ใดที่หนึ่งสักแห่งบนโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งในระหว่างที่ยูรากำลังคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยของเขาอยู่นั่นเองการกู้ข้อมูลคลิปวิดีโอของหญิงสาวปริศนาในครึ่งหลังก็เสร็จพอดีและเสียงเพลงอันไพเราะที่บอกเล่าถึงเรื่องราวการรอคอยอย่างอดทนโดยไร้ซึ่งความหวังเพื่อให้ถึงวันที่ดาวแม่ของเหล่ามนุษย์นั้นจะได้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลก็ได้ดังขึ้นโดยที่โยโกะหญิงสาวปริศนาคนที่อยู่ในคลิปนั้นเธอได้เป็นคนร้องเพลงนี้ออกมาเพื่อหวังที่จะขับกล่อมเหล่าเพื่อนมนุษย์ผู้ร่วมชะตากรรมก่อนที่เธอนั้นจะได้เดินขึ้นไปยังบนผิวโลกและจ้องมองไปยังยานอวกาศที่กำลังโบยบินอยู่ท่ามกลางหมู่ดาวฤกษ์น้อยใหญ่ที่ส่องแสงเสมือนเป็นดั่งหิ่งห้อยประดับท้องนภาลัยก่อนจะได้มุ่งตรงไปสู่ดวงจันทร์ซึ่งเมื่อยูราเห็นแบบนั้นเข้ามันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกมีหวังในการที่จะได้เห็นโลกที่อยู่ในข้อมูลภาพที่เขานั้นเฝ้าถวิลหามาตลอดชีวิตด้วยตาตนเองสักครั้งหลังจากนั้นยูราเขาก็ไม่รอช้าที่จะตามหาลิฟต์ตัวที่จะพาเขาขึ้นไปยังบนผิวโลกและรีบกดขึ้นไปในทันทีซึ่งเมื่อเขานั้นได้ขึ้นมาถึงยังพื้นผิวโลกแล้วมันก็ทำให้เขาถึงกับอึ้งทำอะไรไม่ถูกเมื่อเขานั้นได้พบกับท้องฟ้าและแสงตะวันเป็นครั้งแรกในชีวิตก่อนที่เขานั้นจะได้ขาดอากาศหายใจและค่อยๆร่วงหล่นลงมาอย่างช้าๆซึ่งความจริงแล้วทุกๆอย่างนั้นมันไม่ได้เป็นไปในแบบที่เขาคิดเอาไว้เพราะสิ่งที่เขากำลังเห็นอยู่ณตอนนี้มันไม่ใช่ท้องฟ้าหรือปุยเมฆแต่อย่างใดแต่มันคือไอเสียของยานอพยพที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมาเป็นเวลานานหลายร้อยปีซึ่งในครึ่งแรกของคลิปวิดีโอที่ยูราไม่ทันได้ดูนั้นทางหญิงสาวปริศนาหรือก็คือโยโกะเธอได้อธิบายเพิ่มเติมเอาไว้ว่าดวงดาวสีสนิมอันแสนหมองมนที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอนั้นจริงๆแล้วมันก็คือดาวโลกที่ถูกมลพิษกัดกร่อนจนไม่เหลือชิ้นดีจึงทำให้เหล่ามนุษย์นั้นจำเป็นที่จะต้องอพยพพากันย้ายมาอาศัยอยู่ในอาณานิคมบนดวงจันทร์ที่เสมือนเป็นดั่งแสงสว่างแห่งความหวังอันเยือกเย็นเพื่อให้เหล่ามวลมนุษยชาตินั้นสามารถดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ต่อไปได้ส่วนทางด้านของยูราที่กำลังลอยเคว้งอยู่ในอวกาศและกำลังค่อยๆได้หมดสติไปทีละน้อยนั้นภาพสุดท้ายที่เขาได้เห็นก่อนจะสิ้นลมหายใจก็คือภาพของดาวโลกอันไร้ซึ่งผู้คนที่ได้กลับมาเป็นสีน้ำเงินอีกครั้งและหนังเรื่อง Pale Cocoon ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้หนังเรื่อง Pale Cocoon ได้คะแนน imdb สูงถึง เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ